เขาเลย
กลัวโดนรถทับ
จับยังไง
เลี้ยงไว้เหรอครับ หรือ
เปล่าคะเห็นมันเดินอยู่กลัว
กลัวรถเขาทับเขา
เอา ใช่ยังไงวะทิ้งลงไปในนี้เลยป่ะ <laughs> ทิ้งลงไปไหน ตรงนี้นะ รอดป่ะวะโยนลงไปเลยนะ โยนลงไปเลยนะ เอานะโยนป่ะโยนได้ป่ะวะ โยนได้ป่ะวะ
มันอยู่ในน้ำหรือเปล่าอะครับ
ฮะ
ต้องไว้ในป่าไหมฮะ ในน้ำเขาจะตายไหมผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ยังไงล่ะ <laughs> ยังไงล่ะ ป่าไหนอ่ะ
น้ำมันลึกมันตื้นนะครับ
ไม่ก็ไม่ลงไงก็เลย <laughs> น้องโดน
อ๋อมันไม่ลึกมาก
น้องเอาพี่ก้มไม่ลง
อ๋อเสียไหม
เออ โอเคขอบคุณ
ผมก็วนกลับมาดูกลัวเขารถทับ
ไปกี้พี่ก็เห็นมันกำลังเดินอยู่พี่เลยรีบ